สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำแซนด์วิชสลัดทูน่าทำง่ายๆ อร่อยๆเลยนะคะ จะทำกินเองหรือว่าจะทำแล้วจัดใส่กล่องขายแบบนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลย ขั้นตอนแรกวิจะหั่นซอยหอมใหญ่กับแครอทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอมใหญ่ค่ะ วิปอกเปลือกแล้วก็ล้างสะอาดแล้ว เราจะผ่าแบ่งออกมาใช้นะคะ เจ็ดสิบ กรัม แล้วก็ซอยนะคะ ให้เป็นทรงลูกเต๋าเล็กๆเลยค่ะ เล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้เนี่ยค่ะ ใช้วิธีสับแบบนี้ก็ได้ค่ะ จะได้เล็กๆ ทีนี้แครอทค่ะ ล้างสะอาดแล้วใช้ สี่สิบ กรัม เหมือนกันเลยนะคะ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้ ได้หอมใหญ่ซอยได้แครอทซอยแล้วไปผสมสลัดทูน่ากันเลยนำอ่างผสมมานะคะ ใส่หอมใหญ่ลงไปเลย แครอทค่ะ ที่เราซอยไว้ มายองเนสค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม ทูน่าแซนด์วิชในน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ นี่ค่ะ นอติลุสนะคะ หรือว่าใครจะใช้ยี่ห้อใดก็ได้ อันนี้ขนาดน้ำหนักสุทธิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัมค่ะ ให้เรารีดเอาน้ำมันออกไปทิ้งให้หมดเลยนะคะ จะใช้แต่เนื้อล้วนๆค่ะ วิก็จะใช้กระชอนช่วยในการรีดเอาน้ำมันทิ้ง กดเล็กน้อยนะคะ แค่นี้ก็พอแล้ว เอามาใส่ลงไปได้เลย คลุกเคล้าผสมให้เข้ากันเลยค่ะ มีแค่นี้นะคะ ส่วนผสม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เนื้อก็จะประมาณนี้ เรานำไปตักใส่ขนมปังในรูปแบบต่างๆได้เลยค่ะ เราก็เตรียมผักนะคะ ใช้เป็นผักกาดหอมค่ะ ล้างให้สะอาด ชิ้นเล็กๆแบบนี้ ขนมปังวิก็ใช้เป็นขนมปังแพรแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีกล่องใช้เบอร์นี้นะคะ กล่อง ให้เราฉีกขนมปังออกมาค่ะ หนึ่งท่อนเนี่ยจะทำได้สามอันนะคะ นี่ค่ะ ให้เราผ่า ผ่าแบบไม่ต้องขาดนะ ผ่าเพื่อยัดไส้ค่ะ นี่ค่ะ จะได้แบบนี้ยัดไส้ได้เลยนะคะ วางผักลงไปก่อน แล้วก็ตักตัวแซนด์วิชทูน่าที่เราทำไว้เนี่ยค่ะ ใส่ลงไป แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งชิ้น เอาวางลงในกล่องค่ะ หนึ่งกล่องเนี่ยจะใส่ได้สามชิ้นพอดี เสร็จเรียบร้อยค่ะ สามชิ้น ปิดกล่องได้เลย นี่นะคะ ก็จะออกมารูปทรงนี้ น่าทานมากค่ะ แล้วรสชาติเนี่ยขอบอกว่าอร่อยมากเลยนะคะ สลัดทูน่าตัวนี้ค่ะ เอาไปทำขายกันได้เลย อืม อร่อยมากๆค่ะ ลองไปทำกันดูเลยนะคะ รับรองว่าติดใจกันแน่นอน วันนี้วิลาไปก่อน สวัสดีค่ะ